เกิดใหม่ชาตินี้ขอเป็นเศรษฐีนียุค แปดสิบ ตอนที่ สี่จุดสอง ตลาดอำเภอครั้งแรก ตลาดอำเภอเต็มไปด้วยเสียงเจรจา กลิ่นกับข้าว และผู้คนเบียดเสียด ชิงหวีเลือกมุมเล็กๆ ข้างร้านขายผัก ตั้งตะกร้าขนมมันฝรั่งทอดพ่อค้าแม่ค้ารอบข้างหัวเราะเบาๆพ่อค้าแม่ค้ารอบข้างหัวเราะเบาๆ เด็กบ้านนอก เอามันฝรั่งทอดมาขายที่ตลาดเนี่ยนะ <laughs> ใครจะซื้อกัน ชิงหยีไม่ตอบ เธอเพียงหยิบถุงหนึ่ง เปิดให้ลูกค้าที่เดินผ่านลองชิมฟรี หญิงชราคนหนึ่งกัดคำเล็กๆ ก่อนตาเป็นประกาย อร่อยนี่ ขอซื้อสองห่อ เสียงหัวเราะรอบๆ เงียบลงทันที ตอนที่ สี่จุดสาม ยอดขายวันแรก แดดเริ่มคล้อยบ่าย แต่ของบนรถเข็นของเธอแทบหมดเกลี้ยง กำไรวันแรกนับรวมแล้วได้ถึงเกือบสิบหยวน ชิงหวีหอบลมหายใจ หัวใจเต้นแรง ไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะความหวัง เธอยกมือกำแน่นในใจ นี่แหละ จุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตแม่กับฉันไปตลอดกาล ภาพรถเข็นเก่ากับเศษเงินในมือกลับส่องประกายยิ่งกว่าทองคำ ปิดตอนที่ สี่ ประโยคปิด ก้าวแรกอาจเล็ก แต่คือก้าวที่เปลี่ยนเส้นทางทั้งชีวิต